ศูนย์เจ็ดศูนย์นี่คือคือจบทั้งประเทศนะ
อ๋อมีคนฝันว่าผมเป็นไปได้ไหม
มีคนฝัน เป็นไปได้ไหม
อะไร
ผมขับรถชน
ไอ้ป้ายหมู่บ้าน
ป้ายหมู่บ้าน
รถกระบะ
ด้วยกระบะ
ฝัน เต็มข้างหน้าบุมหมดเลย
กระบะใคร
ต้องผมนี่เนี่ย
เมื่อวานเขาฝัน
ก็
แปด
เมื่อวาน
แปดสาม
สามศูนย์หกเนาะ
อืม
ชนข้างหน้าเลยเนี่ย
ชนข้างหน้าเลย
ข้างหน้ามันแปดสามเลย
ส่วนข้างหน้ามันก็ออกเต็มเต็มนี่
แกบอ
ก็มัน
ไม่รู้ไม่รู้
กว่าฝัน
มันเราวัดกันว่าถ้าศูนย์ดื้อ
มันศูนย์อะไรไง
มันก็เป็นไปได้ทำไมจะไม่เป็นแปดสามศูนย์มันเป็นไปได้นั่นเห็นไหม
ชนหน้านะชนหน้า
ชนหน้าเลยชนข้างหน้าเลย
ใช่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 
ข้างหน้ามันแปด
เต็มเลยเขาแกบอกว่ายุบเลย
ถ้าศูนย์เนี่ยเป็นสามศูนย์ก็ได้ บางทีรถรถนี่บางครั้งมันขึ้นลงแต้มมันก็ยังพัวพันรถแค่จากกับรถผมอยู่ มันจะพัว
มันว่า มันจะหลอกงวดหนึ่งนะ
ไม่บางทีมันก็ลดแต้มขึ้นแต้มอ่ะ
แต่อันนี้คนคนอื่นเขาฝันนะเขาก็เลยถามทะเบียนรถนะครับ
แปดสามศูนย์ เออเข้าใจเข้าใจคำว่าลดนี่คือมันลดแต้ม
อืม
แปดสามศูนย์
แต่ แต่ก่อนยายนั้นฝันเนาะ
หก
อืม
ก็ออกตรงๆเนาะ
ใช่แต่ก่อนก็
ออกศูนย์หกตรงๆว่าขึ้นข้างหลัง
อ่า เมียตาพองเนาะที่
เออเออ
ยายนั่นน่ะแกก็ฝันว่าได้นั่งท้ายรถผม
ยายจัน
ใช่ปะ
ก็ออก
ทีนี้ชนข้างหน้า
ชนข้างหน้ามันก็ปกติมันก็ต้องออกเลยรถแปดสามศูนย์หกใช่
อันนี้ชน
ไปถึงแกบอกเลย
ไหม เราก็กัน
ข้างหน้า
<laughs> เต็มเต็มเลย
แต้ม กันแต้มขึ้นลงแต้มก็แปดสามศูนย์สามศูนย์ห้า
แต่ถ้าแกฝันแม่นก็แปดสามเลย
แล้วคือถ้ามันเละมันมีโอกาสเคลื่อนมีโอกาสตรงเนาะหวยเอาแน่นอนไม่ได้
อืม อันนี้เล่าสู่ฟังเนอะ
อืม
<laughs> เรื่องรถนี่
เนาะถ้าฝันเขาฝันเมื่อคืนหรือเปล่า
เมื่อวาน
หรือเมื่อวาน
เมื่อวานตอนคือจะจะสว่างเขา
ครับชนป้ายหมู่บ้าน
ชนป้ายหมู่แปด
ถามว่าผมนี่
หมู่แปด
ประตูหมู่แปด
แหละขับ
มีศูนย์แปดหรือเปล่า
เลย <laughs>
<laughs> นี่แหละมันคุมเลขอ่ะ
ป้ายประตูหมู่แปดเลย
ที่เราต้องมาศึกษาวิจารณ์ว่าเออความเป็นจริงถ้าเราฝันแล้วมันจะเกี่ยว
ตาต้อย
ฝัน
กันไหม
ว่าอ่าน แอดชัดน่ะ ขับรถส้นป้ายประตูหมู่แปดข้างหน้า
หมู่
อืม
ป้ายซุ้มประตู
แปด
เป็นสุ่มประตูเลย
ป้ายสมโมแปดแต่ทะเบียนรถ
แปดสาม
ชนข้างหน้ามันแปดแปดสามศูนย์หก
เป็นไปได้ไหมผมว่า มันก็
ลองไล่ดูบันไดนะเพราะว่ามันสำคัญที่หัวใจบันไดเดี๋ยวขอเช็คก่อน
อันนี้เขาก็เลยถาม
โอ้เป็นไปได้ไว้งานนี้
บอ
ปีที่แล้วออกศูนย์ศูนย์งวดนี้อาจจะออก
บอเราฝันปุ๊บ ลูกกับฝันว่า อะไรไปไป
โอ้ได้ได้มีโอกาสเดี๋ยวผมขอขอเช็ค เช็คก่อน
เดี๋ยวให้ลองลุงลุงลองไล่เช็คดูก่อน
เนินสามห้าศูนย์เนินนี้คุยให้ฟังก่อนนะ ผมเข้ามาเยอะแล้วนั่นได้สาระอะไรหรือเปล่า
มามัว ดูอาจารย์แม่ก่อน
กูดูอาจารย์แม่เราวิจารณ์ไปแล้วบางคนยังไม่เห็นเนาะมันคือ
บางคนเข้ามาทีหลัง อืมยังยัง
คือผมหนีกรอบไปหลักแสนไม่ได้
ทิ้งไม่ได้
แต่ความรู้สึก
จ้ะ
ว่ากรอบไปหลักแสนเขาจะมีเลขสามตัวนะ ว่ามันจะหลุดไปตัวหนึ่งงวดต่อไปมามันก็เข้ากรอบหมด นี่มามามาสู้กันกับเลขศูนย์ ก็เลยมองเป็นสองมุม อาจารย์แม่ก็ยังไม่ได้เกิดหลีกอะไรหรอกผมกระดานว่าคิดว่าศูนย์น่าจะลงล่าง
ศูนย์อะไรดีล่ะลุง
ก็เอาตามฝันตามอะไรนี่นะอีกตัวนึง อาจจะเป็นศูนย์แปดศูนย์สามศูนย์หกอะไรก็ว่าไปหรือหกศูนย์แล้วแต่
มันมีสามศูนย์เลยเนี่ย มันมีศูนย์สามอ่ะ
อันนี้เราวิจารณ์ความเป็นไปได้ก่อน ถ้าออกหนึ่งหกจบทั้งประเทศก็มีความเป็นไปได้สูงเพราะว่าอยู่ในกรอบแปดหลักแสนอยู่
หนึ่งสี่ก็ดังนะ <laughs>
เออ เออทุกอย่างมันมีที่มาอยู่หรอกแต่ว่าความเป็นจริง ถามว่าผมตั้งสมมุติฐานเยอะไหมเยอะมาก
ครับ
กระดาษแผ่นผมเดียวอ่านแทบจะทุกอย่างอ่านจนทะลุ เหมือนกระดาษแผ่นแรกเราก็ไล่ดูเดือดกันเลยล่ะ
อืม เด่นที่เก่าแม่นอีหลี
เออถ้าเป็น
อะไร
ซื้อเลย
หืม
เพราะว่าเขาฝันว่าเพิ่นให้เขาไปเอาอันไก่อบสองตัว ไก่อบไก่ใต้ สองตัว เก้าศูนย์เลย
เก้าศูนย์ก็ดังอยู่นะวันนี้เนาะ
ลุงก็เลยถามว่าเก้าศูนย์มันไปไหนศูนย์เก้า
เออเดี๋ยวได้ถ้ามันมันผมพยายามเจาะแบบ เซนส์ความรู้สึกเหมือนปีที่แล้ว ผมไปเจาะไปแล้วหลุดจากศูนย์ศูนย์ยังเจาะออกไปไม่ได้อ่ะ นะปกติ ผมมองแล้วรู้ว่ามันแบบปีที่แล้วนะที่ผมคิดอ่ะ มันไปลงที่ศูนย์ศูนย์แล้วมันก็เป็นเขาเรียกว่ามีมีโอกาสมีเปอร์เซ็นต์ก็ เขียนได้เลยทีนี้มาถึงงวดนี้ผมไปไล่ที่เดิมพยายาม ทบทวนความความคิดปีที่แล้วเราก็ลองไล่ไล่ไป ออกจากศูนย์ศูนย์นี่คือปัญหาใหญ่มากเลยเลยมันก็พยายามคิดอยู่ พยายามทำให้เป็นบางอ้อ พอเราคิดไปปั๊บมันลงบางอ้อก็อ๋อตัวนี้เองเนาะแบบนี้เราก็จะเขียนได้แบบนี้ ตอนนี้ไล่ดูเดือดเลยไล่ทุกวันเลยไล่แล้วก็ เดี๋ยวบางจุดมั้งผมพอจะแนะนำให้ไปนั่งคิดว่าเออมันเป็นไปได้ไหมทำไม ทำไมปีที่แล้วนั่งคิดแล้วทำไมถึงเป็นศูนย์ศูนย์แบบนี้นะเหตุผล แล้วหน้าตื้นเขาก็เป็นศูนย์ศูนย์นะปีที่แล้วจำได้ หน้าตื้นเขาปีที่แล้วมันเป็นศูนย์ศูนย์เลยกลายเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไร เราว่าหวยมันจะอยู่หน้าตื้นอยู่แล้วมันก็กลายเป็นเจ็ดศูนย์ศูนย์นะเหตุผลไม่หน้าตื้นเขาเนี่ย ศูนย์ศูนย์อยู่ปลายนิ้วผมเนี่ย
เจ็ดเก้าแล้วก็มาศูนย์ศูนย์อ่ะมัน
เออมันเจ็ดเจ็ดเก้า
มันบังเอิญนั่นเนี่ย
นี่มัน ทะแยง
ใช่ อืม
ทะแยงตรงนี้ปั๊บมันก็มาออกเจ็ดเอเจ็ดศูนย์ศูนย์เลย คือโจทย์ผมตั้งศูนย์ศูนย์แล้วมีปัญหาคือ หลักร้อยแต่มางวดนี้ก็ ถ้าเขาจะทำเหมือนปีที่แล้วก็ถ้าดูแบบปัจจุบันก็จะเป็นเจ็ดเจ็ด หรือจะออกศูนย์เจ็ดเจ็ด
โยนเจ็ดเจ็ดลงมาเลยเหรอ
เออนี่น่าคิดเด้
โยนเจ็ดเจ็ดลงมาเลย
เจ็ดสองตัว
อืม
ใครซื้อเจ็ดศูนย์เจ็ดก็ต้องได้โตด คือเลขเราก็ไปศึกษากรอบแปดหลักแสนที่เวลาเขาฉีกหลุดจากกรอบเขาเป็นยังไงก็พยายามศึกษาอยู่ ตอนนี้เรียงเอาสไตล์ของปก และยี่สิบปีย้อนหลังแล้วก็ศึกศึกษาสไตล์ของแปดหลักแสนเวลาเขาหลุดจากกรอบเขาเป็นเหตุผลทำไมเขาถึงหลุดจากกรอบเราก็พยายามไปศึกษาอยู่ มันจะเป็นเขาเรียกว่ามัน เป็นการเดินตัวเลขพลิกพลิกพลิก มาแบบใหม่ไม่ให้มันซ้ำซากไม่ให้คนจับได้อะนะ
อืม
ก็เราจะจำพยายามจำอยู่ ก็ตั้งไปจนมันได้แหละเนาะ อ๋อรูปเขายันป๊อปปี้จะไปไหนผมเดาว่ามันก็ทิ้งกันศูนย์ศูนย์ไม่ได้อย่างน้อยก็มา หมุนสองครั้ง หรือก็มาสองตัวล่างอะยังยังดีอะ แต่ถ้าเข้ามาศูนย์สองตัวน่าจะดันไปอยู่ข้างหน้าหรือเปล่าอะไรที่จะออกตัวกลางนี้ แต่คงทิ้งศูนย์ศูนย์ไม่ได้อาจจะเปลี่ยนหลักร้อยเนาะสักนิดประมาณนี้
<laughs>
ห้าหกสามก็เป็นเลขตัวเก่าเป็นเลขพื้นฐานของหก แปดหลักแสนตัวเก่าอยู่มันก็อยู่ข้างกรอบ อยู่ในกรอบสองตัวหลุดกรอบไปข้างล่างตัวหนึ่งห้าหกสาม อาจจะเป็นไปได้อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าอยู่หลุดกรอบไปตัวหนึ่ง อืมเนาะเรายังไม่ดูคอมเมนต์นะมองข้ามลงมาแต่โม้มัวแต่คุยกันไป สวัสดีแอดชัดรอทั้งวันเลยจะได้ยิบจับตัวหัวก็ให้ไปแล้ว แอดชัดหล่อขึ้นเนาะอ๋อหล่ออยู่แล้วคนหล่ออยู่แล้ว
รอในแอป <laughs>
สู้ไปด้วยกันดี คือถ้ามันไม่ไม่ได้ผมก็ไม่เขียนเลยล่ะลูกหวย <laughs> จับเอาในในจานไม่เอา
จนกว่าจะมั่นใจนะ
ลองลุงวันนี้จนกว่าจะ อ๋อต่อไปแล้วเนอะ
หยิบให้หนูสองใบสิพี่
อะไรครับ
หยิบให้หน่อยสองใบ
อืม
อ๋อเอาสองใบเหรอ เอาที่หนึ่งแล้วเอาสองตัวท้าย
เอาที่หนึ่งสิ ที่หนึ่งกับที่สอง สองใบนะ เขาฝากหยิบอันเนี้ย
เออไปอ่าลองลองดู